คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้อันดับแรกนะจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง ความคิดเยอะความคิดมาก แล้วก็ความกังวลทุกรูปแบบในทุกๆเรื่อง คิดไม่ตกคิดต่อเนื่อง จริงๆอาจจะเป็นเรื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่คิดต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้แล้วก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ การเงินเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนให้การอุปถัมภ์ความเอ็นดู หรือตัวเราเองเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูคนอื่นก็ได้ ในบางคนเนี่ยไม่ได้มีใครมา support เพียงแต่ว่าอาจจะมีคนเตรียมข้าวของของกินของใช้ไว้ให้ทำให้เราแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลย การงานในสัปดาห์นี้เด่นในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หากมีปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือการแก้ไขรวมไปถึงในบางคนอาจจะ take course ระยะสั้น หรือวางแผนเกี่ยวข้องกับการศึกษาก็ได้นะคะ ความรักคนโสดน้อยมาก ดูเสียใจดูเศร้าอะดูรู้สึกแบบว่าฉันไม่ดีพอสำหรับใครในอดีตที่ผ่านมาฉันเจอแต่เรื่องแย่ ฉันเจอแต่เรื่องไม่ดี จนลืมไปหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้อาจจะมีใครมาจับตาดูเราแบบว่าอยากยื่นความรักที่ดีให้แต่เราไม่ได้โฟกัสในส่วนนั้น ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่อนข้างที่จะเครียดกดดัน รู้สึกแบบว่าเจอคนที่เอาแต่ใจมากๆ แล้วก็ช่างน่าหงุดหงิดแบบหงุดหงิดมากๆ สุดท้ายอ๋อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเจอคนที่แบบว่าขี้หึงขี้หวงด้วยก็ได้ สุดท้ายคนมีคู่นะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีการเดินทางร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นไปคาเฟ่ไปที่เที่ยวหรือว่าไปไหนก็ตามที่ดูเป็นแบบได้สานสัมพันธ์ได้ทำอะไรตามใจตัวเองและได้มีความสุขกันมากขึ้นนะคะ